ในหลายครั้งหลายคราวที่ได้ไปเป็นวิทยากรในหลักสูตรฝึกอบรม เทคนิคการบริหารจัดการคนหรือว่า people management สำหรับคนที่เป็นหัวหน้างาน หรือแม้แต่การไปเป็นวิทยากรในหลักสูตรภาวะผู้นำต่างๆนะฮะให้กับหลายๆองค์กรหลายๆสถาบันเลยเนี่ย ผมมักจะมีคำถาม ถามกับคนที่เข้าอบรม ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเนี่ยอยู่เสมอว่า เราจ่ายโบนัสพนักงานเพื่ออะไร คำตอบที่มักจะได้รับจากคำถามที่ว่าเราจ่ายโบนัสพนักงานเพื่ออะไรก็มักจะเป็นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพนักงาน เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนการทำงานให้กับพนักงาน โดยมากก็จะเป็นทรงนี้ และผมมักจะตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่ง ซึ่งเป็นคำถามที่เราจะคุยกันในวันนี้แหละครับ แล้วเรา จ่าย เงินเพื่อขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานเพื่อเหตุผลอะไร เชื่อไหมครับว่าคำตอบที่ได้รับก็จะคล้ายๆกัน คือเพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน เพื่อสร้างแรงจูงใจ เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้กับพนักงาน มีความอยากจะทำงานเพราะขึ้นเงินเดือนนี่ ก็มีเลยมีความรู้สึกอยากที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ไม่ผิดครับ หรืออีกเหตุผลหนึ่ง เราขึ้นเงินเดือนพนักงานเพื่อชดเชย อัตราเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นทุกๆปี หรือเพื่อให้มันสอดคล้องกับดัชนีราคาผู้บริโภคที่มันปรับเปลี่ยนไปในแต่ละปี ไม่มีปัญหาครับสำหรับเหตุผลที่อธิบายมา แต่ผมอยากจะชวนคิดสักนิดหนึ่งครับว่า เงินเดือนที่เราขึ้นหรือที่เรียกว่า merit increase salary increase ก็สุดแท้แต่จะเรียกเนี่ย เราขึ้นไปเพื่อแลกกับ ความสามารถของพนักงานที่เราคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้น และ contribute ให้กับองค์กรมากขึ้นในระยะ สิบสอง เดือนข้างหน้า เราขึ้นเงินเดือนพนักงานเนี่ย สิบสอง เดือนล่วงหน้าเลยครับ โดยที่ เราไม่คิดว่าจะลดด้วยซ้ำ เพื่อแลกกับผลงานของพนักงานที่คาดว่ามันน่าจะดีขึ้นในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า เพียงแต่เราแบ่งจ่ายเป็นเดือนเดือนเดือนไปในลักษณะการขึ้นเงินเดือน แต่ผลลัพธ์ของงานจะได้มาอย่างที่เราคาดหวังจากการขึ้นเงินหรือเปล่าเราไม่รู้ โบนัสจึงเป็นเงินที่จ่ายตอบแทนกับพนักงานสำหรับการทำงานที่ล่วงไปแล้ว แต่การขึ้นเงินเดือนเนี่ยมันเป็นการขึ้นให้ สำหรับแลกกับ ทักษะความสามารถหรือ competency ของพนักงานที่คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา แต่น่าสนใจครับ น่าสนใจตรงที่หัวหน้างานผู้จัดการเนี่ย ท่านเคยทำการประเมินจริงๆจังๆไหมว่า หนึ่งปีที่ล่วงไป เราจ่ายโบนัสไป กับผลงานที่ได้มาเนี่ย ความรู้ทักษะ competency รายการอื่นใดก็แล้วแต่ที่กำหนดไว้ ใน job description ของพนักงาน หรือกำหนดไว้สำหรับพนักงานตำแหน่งนั้นๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าหรือเปล่า และถ้าเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นเพียงใด อันนี้น่าคิดนะ แต่เราประเมินผลงานในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย โดย competency ที่อยู่ในระดับเดิมเป๊ะๆเลยฮะ competency เนี่ยสำหรับพนักงานระดับปฏิบัติการเราก็ประเมินในระดับสองไงตัวชี้วัดพฤติกรรมก็เป็นแบบนี้ แต่หนึ่งปีล่วงไป พนักงานไม่ได้ปรับระดับเพิ่มมากขึ้น พนักงานก็ยังคงถูกประเมินในระดับสองอยู่เหมือนเดิม โอเคไหมฮะ มันน่าคิดนะว่า กี่ปี พอ ทำพนักงานมาทำงานแล้วเนี่ย ถ้าพนักงานยังไม่ได้รับการปรับตำแหน่ง ยังไม่ก้าวไปเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานเนี่ย ทักษะของพนักงานควรจะขยับไหมพฤติกรรมการทำงานของพนักงานควรเปลี่ยนแปลงไปตามระดับ competency หรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะครับ ก็เป็นโจทย์ที่ฝากไว้สักนิดหนึ่งครับว่าตรรกะแบบนี้ เราควรจะต้องเอามาดูเอามาบริหารจัดการเนาะ เพราะเราขึ้นเงินเดือนกับพนักงานเนี่ยมันเป็นภาระขององค์กรที่จะต้องรับ แต่ถ้าเราไม่คาดหวัง เราไม่ หมายใจไว้เลยว่าพนักงานจะมีทักษะความสามารถเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันน่าเสียดายนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเนี่ย จึงต้องวางแผน บริหารผลการปฏิบัติงานของพนักงานที่เรียกว่า performance management ของพนักงานเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลย ในแต่ละปีแต่ละปีก็ทำไปเพื่อมอนิเตอร์ความเปลี่ยนแปลงไปของทักษะ ของความรู้ของพฤติกรรมการทำงานที่คาดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงไปตามประสบการณ์ที่พนักงานเพิ่มมากขึ้น คงถึงเวลาที่เราจะกลับมาดูกันจริงๆจังๆแล้วครับว่า หนึ่งปีที่ล่วงไปของพนักงานเนี่ย ความทักษะความสามารถของพนักงานเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนเชื่อว่า อี พี นี้เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการโดยเฉพาะคนที่เป็น เอช อาร์ อย่างมากเลย